ว้าววิวสวยมาก
สวยอะไรนี่มันน่ากลัวตายน้องดี
สวยเหรอ
มันเป็นป่ารกมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เอออุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พอได้ยินเสียงอะไร เสียงอะไรน้องดี
ไม่รู้
เออเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องดีโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องดีจะพาไปไหนคะ
บ้านร้าง
ไหนมีบ้านร้างด้วยเหรอ
นี่
โอ้
มีรองเท้าด้วยนะรองเท้าเก่ามาก
ฮะ
เนี่ยรองเท้าเก่ามาก
มีรองเท้าเก่าด้วยเหรอ
ลองเข้าไปเลยดูไหมคะ
นี่ ฮะจะเข้าไปเหรอไม่กลัวเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ เข้าไปเราเข้าไปทางไหน
นี่ตอนเช้าอยู่นะยังไม่มืดเลย
อ้าวเหรอ
ลองเข้ามา
เข้าได้เหรอ
เข้าได้
เข้าตรงไหนอ่ะ
เข้าตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยระวังนะระวังนะมีตะปูเปล่า
ไม่มี
เข้าไปเข้าไปเดินไป
ตามลงมา
เดินนำไปเลย นี่โอ้โห
ตอนกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืนตอนที่หนูยังไม่อยากเข้าบ้านตากับยายอ่ะหนูได้ยินเสียงตุ๊กแกในนี้ด้วย
นี่บ้านร้าง เหรอมันร้องไง
กระตาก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 
<laughs> มันไก่แล้วนั่นน่ะ
ลองเข้ามาดูกันนะ
ลองเข้ามาดูกัน
ห้องนี้ดูร้างมากเลยอ่ะ
เนาะ
โหเงียบมาก
โอ้เดี๋ยวดูก่อนดิ
เล็กมาก
โอ้เหมือนห้องน้ำเก่าเลยเห็นไหม
คุยน้ำเก่ามาก
ใช่ไหม โอ้ยเหมือนห้องน้ำเก่าเลยอะ โอ้
นี่ตรงเนี้ย
ไหน
สามารถดูวิวได้ด้วยนะ
เหรอตอนนี้ดูวิวได้ด้วยเหรอ
ว้าว
โอ้ยดูวิวได้ด้วยอ่ะดูดิ
เราจะไปห้องอื่นนะ มีบ้านแบบร้างมาก พ่ออยู่ไหน
ไป
เราจะพาไปดูห้องนี้อ่ะซึ่งมีแบบว่าน่ากลัวมาก
ไหนดูห้องไหนอีก เหรอ โอ้ย ดูดิมีหลังคาเลยอ่ะ ทำไมวันนี้มีหลังคาเลยอ่ะ
ดูนี่สิ
โอ้ยมีประตูด้วย โอ้ยน่ากลัวจังเลย
หนูไม่กล้าลงไปหรอกเผื่อมีใครไปจับเท้าหนูอีก
ไหนอ่ะ
ว้าวสวยจังเลย
โอ้นี่วิวเหรอเนี่ย
ว้าววิวสวยมาก
สวยอะไรนี่มันน่ากลัวตายน้องดี
สวยเหรอ
มันเป็นป่ารกมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เอออุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พอได้ยินเสียงอะไร เสียงอะไรน้องดี
ไม่รู้
เออเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องดีโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเสียงดังอย่างนี้เอ้ย เอ้ย
เป็นไรน้องดี
มันเสียงดังมากเลย
ปิดหูไว้ ปิดหูไว้ โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
นั่นอะไรอะพ่อ
ฮะมันคืออะไร ไหนอยู่ไหน
เอ้ยอยู่โน่นน่ะ
ฮะ นี่มัน ไซเรนเฮดนี่นา
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แอบแล้วน้องดีก้มลงเร็วแอบแอบแอบตรงนี้ลงปิดกำแพงไว้
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปิดหูไว้
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ดี มันต้องไปแล้วแหละมันจะเห็นเราไหมเนี่ย
ต้องรีบไป
ต้องรีบไปแล้วเอาน้องดีนำไป นำไปก่อนเร็ว อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นก้มไว้ ดีมากดีมากไปไปไป ออกไปเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ระวังระวังลงไปเร็วกระโดดลงไป อึ๊บ อึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเมื่อกี้อะไรน้องดีเห็นอะไร ฮะ
เหมือนมันมีหัวเป็นลำโพงแล้วมันก็ตัวเหมือนเปรตเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ย น่ากลัวไหม
ตัวมันสีน้ำตาลน่ะ
เหรอ โอ้ บ้านร้างนี่น่ากลัวจังเลย โอ้ย บ้านร้างนี่เราจะไม่มาอีกแล้วนะ มันมี Siren Head อยู่ด้วยใช่ไหม
เมื่อกี้หนูเห็นสองตัวเลย
สองตัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้ ไปเข้าบ้านดีกว่า
เข้าบ้านเลย
ไปไปไป
เข้าไปอยู่เร็วๆ ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ